สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีพี่น้องที่คอยติดตามนะครับ มื้อนี้นะครับ มาอยู่ในสวนแตงนะครับ เป็นแตงกวานะครับ แตงกวาเล็กครับ แตงกวาหนึ่งกระป๋องนะครับ ปลูกได้ประมาณครึ่งงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมปลูกหยอด 5 เม็ดขึ้นไปนะครับ ย่านมันบ่เกิดเนาะ ก็พอมันเกิดแล้วก็เลยถอนออก ให้เหลือสองสามต้นนะครับ ตอนนี้นะครับ มาเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ติดหน่วยนะครับ ติดหน่วยพี่น้อง อันนี้ข้อแรกนี่น่าจะธาตุอาหารบ่เพียงพอนะครับ ก็เฮ็ดให้หน่วยบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับ นี่ค่อนข้างที่จะดกนะครับ พี่น้อง ครับ ติดหน่วยนะครับ เอาพาพี่น้องมาชมสวนแตงนะครับ ซึ่งการทำค้างซึ่งบ่ได้ใส่ตาข่ายนะครับ ซึ่งใส่เชือกไนลอนนะครับ ซึ่งประหยัดงบไปนะครับ ม้วนหนึ่งก็สามารถเฮ็ดให้ได้เบิดนี่แหละนะครับ ตอนแรกผมก็สิปลูกว่าบ่ใส่ค้างนะครับ ก็การดูแลนะครับ ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าบ่มีทางเดินนะครับ เพราะว่าเขาสิเลื่อยคือจั่งผักบุ้งนี่ครับ เลื่อยไปนำพื้นนะครับ แล้วก็การให้น้ำนะครับ เพราะว่าผมให้น้ำแบบปล่อยลงน้ำคลองนะครับ ปล่อยน้ำคลอง ก็เลยค่อนข้างที่จะดูแลยากจักหน่อยนะครับ ก็เลยต้องทำค้างขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทนะครับ อากาศถ่ายเท แล้วก็ให้น้ำง่าย การพ่นฮอร์โมนนะครับ ก็สิพ่นง่ายนะครับ การให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ก็เลยต้องเอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นพวกผูกใส่กับเชือกไนลอนที่สานไว้นะครับ คือว่าเฮ็ดเป็นสลับฟันปลานะครับ แต่ว่าอันนี้ลองทดลองเบิ่งนะครับ แต่ว่าสู้เฮาเฮ็ดขึงไปแนวนอนบ่ได้นะครับ ขึงไว้จัก 3-4 เซนนะครับ เพราะว่าการที่เฮาขึงไว้ เฮาสิดึงเอาเชือกมาผูกยอดขึ้นผูกไว้ได้นะครับ นะครับ หนาแน่นนะครับพี่น้อง แตงกวานะครับ เป็นกระป๋องนะครับ เป็นพันธุ์ ในกระป๋องพันธุ์หยังดอกครับ ผมก็ลืมแล้ว อันนี้ก็บ่ค่อยงามปานใดนะครับ ว่าบ่สมบูรณ์นะครับ เป็นหยังคือบ่สมบูรณ์ตินะครับ ยอดเป็นไวรัสนะครับ ยอดเป็นไวรัส ต้น หน่วยก็เลยบ่สมบูรณ์นะครับ หน่วยบ่งามล่ะนะครับ ก็เอาไว้ถ้ากินได้อยู่นะครับ แต่ว่าเอาไปขายนี่ก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าหน่วยบ่ต้องการ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ นะครับ ตอนแรกผมก็ว่าสิหลกถิ่มนะครับ เป็นไวรัส เพราะว่ามันเป็นหลาย ผมก็หลกถิ่มก็สิเบิดสวนนะครับ เอาบ่ทันนะครับ ป้องกันบ่ทัน อันนี้ครับ สวนแตงกวานะครับ อีกบ่เกิน 5 มื้อนะครับ สิได้เก็บผลผลิตแน่นอนนะครับ การให้น้ำก็สิปล่อยลงน้ำคลองจั่งซี้นะครับ ก็มื้อนี้ก็พามาเบิ่งสวนแตงกวานะครับ ปลูกไว้งานนานะครับ ซึ่งปลูกไว้บ่หลายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งแค่นี้นะครับ พี่น้อง ภายในสวนเนี่ยก็ปลูกหลายอย่างนะครับ ก็มีอีกอย่างนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้หลักนะครับ สร้างรายได้ให้ครอบครัวนะครับ แบบต่อเนื่องได้นะครับ เพราะว่าปลูกเทื่อเดียวนะครับ สามารถเก็บผลผลิตได้โดนนะครับ ถ้าเฮาดูแลดีๆนะครับ เขาก็สิออกลูกให้เฮาเก็บทุกมื้อนะครับ ถ้าเขาได้ออกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าสิพาไปเบิ่งบักถั่วนะครับ บักถั่วแปลงที่อัพคลิปลงคลิปที่แล้วนะครับ ไผบ่ทันเบิ่งก็เลื่อนไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านั้นได้นะครับ ความแตกต่างระหว่างบักถั่วม่วงกับบักถั่วไอ้เขียวนะครับ บักถั่วฝักยาวสีเขียวนะครับ เดี๋ยวพอติดดอกออกผล เดี๋ยวสิพาไปติดตามตรงนั้นอีกนะครับ เดี๋ยวเก็บผลผลิตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาอัปเดตอีกรอบนึงนะครับ ให้พี่น้องได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ